นั่นแหละเดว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 ใส่เอ้ยฟาร์มเบิ่งดู อู้ไหนกิ้งนะ ปะ ปะปะปะบ่เอาบ่เอาน้อยเพิ่นปะ
กินแบบนี้
สีแบบนี้แล้วกินได้ แล้วสียังบ่เป็นกินวะนี่
สีนี้
สีใด สีนี้สีเหลืองๆนี้โอเคทุกคนนี่เลยเนาะเริ่มทยอยใจ ใจแล้วก็เมื่อไปมีแต่ล้างแล้วก็กินเลยใน ส้มซายาดือจอมแก่นเบิ่งนอนเฮ็ดว่าซั่น
เอ้ยก็แต่ แต่ เราเราอ่ะ เราด้วยเดี๋ยวเออ
โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็กำลังสิย่างไปหาน้องไมเจียแล้วก็น้องไมกิ้ง เอาน้ำมันไปนี่ก็คือสิพาน้องๆไปเก็บเอาผักเนาะผักที่น้องๆบอกว่าเป็นผักเจ้าหัวตื้อค่ะเนาะทุกคนเนาะไปเก็บมาแล้วก็เฮ็ดกินน้องเพิ่นบอกว่าบ่มีน้ำมันเนาะก็เลยเอาน้ำมันมานำแล้วก็ส่วนน้องๆไปเก็บผักกันก่อนทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ฮอดที่เฮือนน้องไมเจียแล้วเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ เออ มิดจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็มาเก็บผัก ผักกับไปฟาร์มเนาะผักซื้อผักหยังเนาะมากินก็บ่บอกกันเนาะว่าเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันผักหยัง ไปเก็บอยู่ทุ่งนามัน ทำนาให้ก็ได้ว่ามันผักที่มื้อนั้นน้องไมเจี๊ยเก็บหันเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดทาง แบ่งไปพุ่นแล้วอยู่ใน บ้านของชนเผ่าม้งอยู่ ไปไหนกิ้งไปทางใด
ทางนี้นะกิ้ง
ไปทาง
ค่อยไปทางนี้ก็จะไปทางนั้นละ
เดี๋ยวเราสบายดี น้องฟาร์มแล้วก็น้องน้องอีแก้วเนาะ น้องยัง
น้องไมกิ้งกับน้องไนกิ้ง
น้องไนกิ้งกับน้องไนกิ้ง กับน้องกับ ค่อยมาไหนเนาะ
ก็เอ้ยฟันเด้
ไปให้ไปให้ว่าซั่น ลงไปทุ่งนาไปเก็บเอาผักทุ่งนาเนาะ เฮ็ดกินช่วยเนาะน้องไนกิ้งเนาะ
โดย
เด้
ที่เฮือนน้องไมเจีย
น้องไม่เจี๊ยไปบ่ได้
เป็นยังน้องเป็นยังเอ่ยไม่เจียเลยบ่ได้เป็นยัง
เข้าไปบ่ได้ก็ ไปอยู่น้ำลวกไปบ่ได้
ไปบ่ได้ก็คือไปบ่ได้
แม่
กำลังย่างไปป่า สุดน้องเมกิ้งบ่เหมาะกับการไปเก็บผักเลยเนาะ
เก็บผ้าอยู่พูน
โอเค เก็บผักทุกคน
เย้
บ่เป็นหยังไป ไปเลย
จนหน่อยนี้ตกแหละ
ก็แต่งสุดนี่นะมาลิ้นกับน้องไมเกี้ยแหละทุกคนเอ้ย
ไปมีแห้งเด้อเด้อบ่ไปมีแห้ง ไปมีแห้งซะนี้
นี่เลยเนาะ มาหอดปึ๊บน้องมอไนก็เก็บได้ ผักนอกหรือว่าใบบัวบกต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็เฮาก็สิหาต่อไป หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นหยังคือจึงมาเก็บแต่ผักอันนี้เนาะก็เพราะย้อนว่า ฤดูกาลนี้เนาะก็มีแต่ผักแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างผักใบบัวบกหั้นยังบ่ทันออกมาเนาะใบบัวบก ต้องท้าฝนอีกน้อยหนึ่งก่อนเนาะยามนี้มันแรงเกินไปแล้วมันบ่มีใบบัวบกเนาะเดี๋ยวเราสิข้ามห้วยไปทางฝั่งนั้นกันก่อนทุกคนเอ้ยไปเบิ่งว่าฝั่งนั้นสิมีบ่บัดนี้ จะว่าหยัง
น้ำบ่มี
อันนี้มันห้วยวะ
ไม่
ห้วยบ่มีน้ำเลยเนาะ
ไม่
ไป
บ่มีน้ำลิ้น
โอเคบ่มีน้ำให้ลิ้นเลยว่าซั่นน้องวะ นี่เลยมาหาน้ำกันเนาะ มาเก็บน้ำกัน เก็บเก็บไปเลยเก็บไปเลย ไป ไป
เด็ก
โอ้ได้ต้นหนึ่ง
น้อย
น้อยๆว่าซั่นอะ ไหนกิ้ง นี่นี่นี่มาไหนมาไหนนี่มาตัดเอาต้นนี้นี่ อย่าเย็บอย่าเย็บไหนกิ้งอย่าเย็บ นี่นี่ผักนี่ไหนกิ้งหูบ่ ไหนกิ้งหูบ่ว่านี่เป็นผักนะ
หือนี่เด็ก
หู โอ้ มอไหนมา ตัดตัวนี้ได้ นั่นบ่เอาไหนกิ้งอันนั้นนะมันแก้โพดนี่ได้มาอีกแล้วต้นหนึงนี่ตัดตัวนี้นะกำลังงามนะ ไป โอเคไป นี่ ค่อยๆบ่ต้องฟ้าวค่อยๆย่างไปมาแน่บ่ท้าฟ้าว อืม น้องบนไว้ ตัด อืม ใส่จับเบิ่งก่อนจับให้กล่องเบิ่งก่อนอยู่หันทะหนึ่งสองอันนั้นบ่แม่นบ่แม่นอันนี้กินบ่ได้เออในกิ้งใส่เอ้ยฟาร์มเบิ่งอันนี้บ่กินเด้ออันนี้น่ะเด้อในกิ้งบ่กินเด้อกินแล้วแออันนี้น่ะ
เออกินตัวนี้เนาะ
เอออันนั้นแม่นอันกินอันอันนี้บ่ต้องเก็บเด้อบ่ได้กินบ่ได้นี่เด้มาไหนตัดเอาน้อยนึงอยู่ถึงกับตัวนี้ได้นี่นี่เลยนี่อันนี้กับแม่นนี่ตัวนี้กับแม่นตัวนี้กับแม่นตัดน้อยเดียวบ่ถ้าตัดไล่ดอกตัดตัวอ่อนๆค่ะนะนี่เลยทุกคน ตัดเอาแต่อ่อนๆเนาะไปหดพุ่นแล้วเราก็บ่ท่าใจเลยนี่แบบนี้นี่พอดีกินเลยแหละเนาะเมื่อกี้ของหมอไหนนี่เปื้อนโพดแต่ก็ย่าเนาะไปแล้วก็ใจอีกเทื่อนึงก็ได้แต่ว่าอันนี้น้องฟาร์มตัดที่ตัดเอาแต่อันอ่อนๆนี่เลยนี่แบบนี้เนาะมาพี่มาพี่มาพี่นี่ต้นนี้ก็เสื่องไว้นี่ทุกคน <laughs> นี่เลยเสื่องไว้เนาะนี่เลยนี่พอดีกินไปตามมามาเบิ่งน้องในกิ้งกันก่อนมีจังไดอีอาอีอาอีอาอีกินแล้วไปบ่แม่นบ่แม่นไอ้ฟาร์มเบิ่งแล้วอันนี้บ่เป็นกิน อันนี้บ่เป็นกินนี่ทุกคนเบิ่งน้องในกิ้งเนาะ
ให้เอาลิ้น
จะเอาลิ้นอายตัวเองเก็บบันทึกแล้วอายแล้วบอกหมู่ว่าสิเอาลิ้นว่าซั่นเมื่อกี้นี้ยังห้องอักๆอยู่ว่าไอ้ฟาร์มนี่น่ะบักใหญ่ๆบักหลายๆพุ่นใดเพิ่นว่านั่นในกิ้งน่ะ <laughs> อันนี้บ่เป็นกินเด้อในกิ้งบ่เอาบ่เอา
บ่ได้
เต้นไหมนั่นแหละเดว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 ใส่ไอ้ฟาร์มเบิ่งดูอู้ไหนกิ้งนะเก็บแต่อันนี้อันนี้บ่เป็นกินกินบ่ได้ไปบ่มีอันเป็นกินนี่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 เด้นี่ตัวนี้กินได้นี่ไหนกิ้งอันนี้กินบ่ได้เข้าใจบ่บัดนี้นะไปะไปไปไปบ่เอาบ่เอาน้อยเพิ่นไปน้องอยากพยายามเก็บให้มันได้ว่าซั่นน้องลงตลอดเนาะน้องแยกบ่ออกทุกคนเลยก็บ่ติน้องเลยเนาะเพราะว่าน้องยังน้อยน้องแยกบ่ออกน้องเก็บแต่อันที่โตที่กินบ่ได้ <laughs> แต่งหน้าเออบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยนะนี่ แต่งสุดลงทุ่งนากับน้องๆ นี่เลย มีบ่ไปกิ้งในกิ้งเอาอีกแล้วอันนั้นบ่ขึ้นกินในกิ้ง <laughs> เบิ่ง
ไปเบิ้งอ่ะ
ใน เบิ่งซื่อๆโอ้น้องในกิ้งเบิ่งปะ
เบิ้งมันจะได้
อันนี้ก็มาหอดเกตอ๋อเกตทุ่งนาหนองฟาร์มแล้วได้นี่ มีอยู่บ่มาไหนมีอยู่เนาะนี่เลย เก็บมามือนี้บ่ค่อยงามเนาะบ่ค่อยงามเท่ามือใส่ไม่กิ้งเอ้ยเบิ่งได้นี่เลยมือนี้ก็บ่ค่อยงามเนาะงามสู้มือที่น้องไม่เจี๊ยเก็บมือนั้นบ่ได้เนาะเพราะว่าอาจสิหมดละตัวงามๆหันยังแต่โตพอพอกินได้เนาะแต่บ่ถึงขั้นว่างามนี่น้องมอไนกันเลาะเก็บอย่าเก็บผิดได้มอไนทึกอยู่บ่ล่ะทึกตนอยู่บ่เก็บผิดบ่ได้เด้อโอเคเนาะมาเขตนี้ก็เริ่มมีอีกแล้วล่ะนี่นี่เลย เดี๋ยวน้องฟาร์มที่ข้อโตไปเก็บซอยน้องๆกันเนาะใส่ตัวใดเออตัวนี้แม่นนี่นายกิ้งอันนี้นี่แม่นเบิ่งเอ้ยฟาร์มบอกอันนี้แม่นแต่อันนี้บ่แม่นเด้ออันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้แม่นนี่อย่าเก็บผิดได้ <laughs> น้องพยายามอยากเก็บซอยนะแต่ว่าน้องแยกออกบ่บ่ได้นะบ่ฮู้ว่าตัวใดมันตัวไปกินได้ตัวใดกินบ่ได้นะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องฟาร์มข้อตัวไปเก็บก่อนบัดนี้นี่เลยทุกคนมาหอดแถวนี้ก็มีไล่เติบหนึ่งแถวนี้นี่เลยนี่เนาะแล้วก็อันนี้นี่ก็แมนอันนี้ก็แมนเนาะแมนแมนแมนหมดนี่นี่แมนเนาะโอ้มาได้จนข้ามมาบ่แมนอีในกิ้งแต่ว่าเอื้อยเอื้อยมอไน
เอ้ยมันไหนน่ะเฮ็ดนอนนอน
โอ้ยอย่าเย็บอย่าเย็บเด้อนี่
นี่
โอเคเนาะนี่เลยกำลังตัดโอ้ดึงอันนี้นี่จนนอนเลยมอไนจนนอนเลย ดึงอันนี้นะตัดเอาเอามอไนตัดเอาตัดเอาแต่ตัวอ่อนๆนะเด้อนั่นแหละวางไว้นี้เลยในกิ้งนี่เริ่มได้ไล่แล้วเนาะบาทนี้พอกินแน่นอนระวังทึกมือเด้อมอไนเด้อค่อยๆตัดบ่ตรงใจหอนใจเย็นๆค่อยๆตัด
บ่แม่น
มาเดี๋ยวเอ้ยตัดเองก็ได้มาเดี๋ยวเอ้ยตัดเอามา
บ่แม่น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 
บ่แม่นเด้ออันนั้นน่ะนายกิ้งผิดอันบ่ได้ได้
อ๋อมา
อย่าผิดอันได้เก็บผิดอันบ่ได้กินได้ค่อยๆเก็บบ่ต้องฟาว <laughs>
น้ำบ่มี
ไหนกิ้ง
นะ
ซี่แบบได้เป็นกินซี่แบบได้บ่เป็นกิน
สีแบบนี้
ซี่แบบนี้แล้วกินได้
นี่
แล้วซี่ยังบ่เป็นกินปะนี่
สีนี้
ซี่ใด
สี
ซี่นี้ซี่เรื่องๆนี้ โอ้นะน้องไหนกิ้งเริ่มเก่งแล้วบัดนี้เริ่มหูแล้วเนาะว่าอันได้กินได้อันได้กินบ่ได้พาน้องมาเก็บแป๊บเดียวนึงน้องเข้าใจเลย อันนั้นกินได้บ่ กินบ่ได้ ถูกต้องเนาะอันนั้นกินบ่ได้ แม่นแล้วแม่นแล้ว
มีตัวสีเหลืองนะ บ่มีตัวสีแดง ตัวสีแดงแดง
เบื้องไหนกิ้งไอ้ฟาร์มเบื้อง แม่นแล้วนี่ ไอ้ฟาร์มได้ไล่บ่ไล่ขนาดเลยเนาะ นี่เลยปะ กลับบาทนี่ เมื่อได้แล้วบาทนี่ บ่ต้องแก่เด้อ ปะเมื่อ
อยากแก่เสื้อนะ
ได้ ได้กินสวยแล้วบาทนี่ ปะ ไปไสหัน เมื่อทางเก้าพี่โอ ไหนกิ้ง มาพี่เด้อไอ้ฟาร์มไปทางนี้เด้อ
ว้าว
โอ้ไหนกิ้งทอกออกมามันคือเป็น กาถ้วยแนวนี้วะ <laughs> เป็นกินอยู่บ้านนี่
เป็น
เข้าใจก่อนแล้วเราค่อยเอามือไปแล้วเราล้างแล้วเราเฮ็ดกินเลยเนาะ ใจก่อนบ่ไหน นี่นะทุกคน เลือกเอาแต่แบบนี้อ่อนๆนี่ แล้วเราเมื่อไปแล้วเราล้าง
I know what the banana.
เมื่อไปแล้วเราก็ล้างแล้วก็ ใจไหนกิ้งหูจักใจบ่ เอาแต่ตัวอ่อนๆน่ะนะ แล้วเราเมื่อไปแล้วเราก็ล้างเลย
ตัวอ่อนๆนี้
นี่เบิ่งเอื่อยมาในเฮ็ดนี่ไหนกิ้งเบิ่งเอื่อยมาในเฮ็ด เบิ่งเอื่อยมาในเฮ็ด
เดี๋ยว
เฮ็ดตามนี่อันนี้นี่บ่ท้าใจเลยอันนี้นี่ได้แล้วนี่อันนี้งามแล้วนี่อ่อนๆงามๆโอเคอันนั้นก็ได้แล้วอันนั้นก็บ่ท้าแกะ ได้แล้ว โอเคทุกคนนี่เลยเนาะเริ่มทยอยใจ ใจแล้วก็เมื่อไปมีแต่ล้างแล้วก็กินเลยในกิ้งบ่ต้องเย็บผักเด้อในกิ้ง อู้อันนี้เป็นยัง เป็นยัง เจ็บ จะไปเจ็บอยู่ใส่มา นี่
ไม่ได้ตั้ง
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเจ้าเฮ็ด
ไม่ได้ตั้ง
เจ้าเฮ็ดตั้งเจ้าเฮ็ดตั้ง
ตั้งเปื้อน
ตั้งเปือนเราจะไปเตะถึงมันอืม
ทุกก็เจ็บ
ใจดีๆเด้อบางเทื่อมีแมงบงมีนั้นมีนี้เนาะเฮาใจแล้วเราเฮาเมื่อไปเฮาล้างแล้วเฮาก็เฮ็ดกินเลยโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังใจทยอยเบิ่งต้นนี้ฮู้ใหญ่ขนาดเลย
ไอ้ฟันน่ะ
คิ้วว่าซั่นโอเคเนาะ
ไอ้ฟันจิตน่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปใจก่อนให้น้อง
ฮึเอาตัวนี้อ่ะ
ตากล้องเฮามาใจช่วยกันก่อนบอกดีๆแม่เอาตัวนี้ออกให้แด้สิโอ
ช่วยขอให้น่ะ
ส้มซายาดือจอมแก่นเบิ่งนอนเฮ็ดว่าซั่น <laughs> ไปบอกในกิ่งให้เฮ็ดเบียกนอนเฮ็ดโอ้เจ้านี่ขี้ดื้อบ่พอแถมขี้คร้านอีกในกิ่งนี่บ่ดีบ่ดีเฮ็ดคือเอื้อยหมอในนี่โอ้นี่นั่งแกะคักๆนี่เด้ในกิ่งเบิ่งเว้าให้ฟึบนี่เลยเพิ่นนอนเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดดีๆ
ก็ใส่คู่
มันบ่ใส่คู่เจ้าบ่ใส่เด้
บุเข้าเลย
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ใจพักใจมีแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็สิพากันเมื่อละได้ทุกคนเอ้ยเมื่อกลับไปเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันก่อนบัดนี้ใจแล้วแล้วก็มีแต่ไปล้างแล้วก็ไปเฮ็ดกินเลยเจอกันที่เฮือนน้องใหม่เจี๊ยเลยเนาะบัดนี้คิดว่านำบ่มามาเซ้ยเนาะล้างผักก่อนล้างสะอาดเลยในกิ้งไปล้างมือเด้อ
ไม่ใช่
นี่เลยกำลังเริ่มขั้นตอนแล้วเอาเอาแต่น้ำหัวลวกแบบบ่ได้ต้มอ่ะ
ตรงบ่เดียวกันนะ
ลวกเลยบ่ต้มเลย
ร้านร้านเจซีเขาหรอกร้านเพชรบนจุดก็เดี๋ยวก็เขากินไปมันกินบ่เรื่อง
ปกไว้ ไม่เจ๊เฮ็ดเมนูหยังบัดนี้
ทำไมไม่เยอะ
<laughs> ไม่เจ๊สิเฮ็ดเมนูหยังบัดนี้นะบ่ฮู้เลยลวกเส้นข้าวปุ้นลวกมาแล้วเฮ็ดหยังกินอันนี้นะแม่เจ๊
บ่ฮู้แม่กินมี
เอ่อลวกแล้วอันตำว่ะบ่แม่นติ
อืมบ่มีมะเผ็ดบ่มีหยังตำ
ลวกไว้ลวกแล้วกินเลย
อือ
ลวกแล้วกินเลย
ต้มอีกต้ม
อ๋อลวกแล้วต้มใส่เกลือแป้งนัว
บ่ต้มใส่หมี่แล้วไข่
อ๋อลวกแล้วต้มใส่หมี่กับไข่
กินไก่
แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนนี้กำลังลวกผักเฮา
อืม ไปอยู่ในม้อน เอาลวงก็เจอรับพวก เอาน้อยหมดนั่นไปไหน
น้องไมกิ้งกำลังเริ่มเฮ็ดขั้นตอนแล้ว ถ้าเบิ่งว่าน้องไมกิ้งสิเฮ็ดจั่งใดบ่เคยกินจักเทื่อเบิ่งน้องเฮ็ดมาสิเป็นจั่งใดบัดนี้ น้องไมเจี๊ยเฮ็ดกินก่อนก็ได้ไมเจี๊ย น้องไมเจี๊ยก็กำลังตัดเส้นเนาะเฮ็ดเมนูต้มใส่หมี่ว่าซั่นลวกเส้นมาก่อนแม่นบ่ไมเจี๊ยลวกเส้นมาก่อนแล้วก็ต้มใส่หมี่ แล้วก็เอาไข่ใส่เนาะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแป้งนัวแม่นบ่ นี่ส่วนผักน้องไมกิ้งก็ลวกแล้วหมดแล้ว หลังจากลวกแล้วแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้
สองคนต่างๆเดียวกัน
ระวังเด้อ สองคนนั่งตั้งเดียวแล้วเป็นฟรีนะ
เป็น
ไมเจี๊ยตัดสั้นโพดตักบ่ได้ละติ จักหน่อยตักบ่ได้ละตักบ่ขึ้น
กินมาแล้วห้อง บอให้แล้วนะ
ใส่หยังลงไปแล้วแม่กิ้ง
ก็จะเจอแล้วเนาะกันแล้วมั้ง
ใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็น้ำมันลงไปแล้วเนาะ แล้วก็คนบัดนี้ บ่ใส่น้ำแล้วแม่นบ่ บ่ใส่น้ำ แล้วบ่คนเลย <laughs> ลวกตัวลุ่มให้มันอันนั้นเออป้าไว้ให้ตัวลุ่มมันสุกก่อนแล้วค่อยคน คนตัวเทิงลงไป แม่นบ่เฮ็ดแบบนั้นแม่นบ่
ให้มันเข้ามา
เออให้มันเข้าน้ำมันแล้วก็ปีน โอเค สุดแล้วแต่สูตร
แม่เขาว่า
สุดแล้วแต่สูตรน้องไมกิ้งพ่อเอ่ยก็บ่ฮู้
หรอ
นี่ เก็บจริง เก็บแท้เก็บจริงเฮ็ดกินแท้ๆเนาะบ่ได้เก็บกันลิ้นๆ ฮ้อนเนาะแม่ครัว นี่น้องไมกิ้งกำลังซีมแล้วบาดนี้ ซีมเบิ่งดู <laughs> เป็นจั่งใดพอกินได้อยู่บ่
โคตรแก่เลย
ใส่เอ้ยฟาร์มซีมเด็ดเบิ่งดู ลองเบิ่งเนาะ นี่ อื้อหือยำบ่เข้า <laughs>
เดี๋ยวเรา
แก่โพดเนาะยำบ่เข้าเลย สิกินได้บ่
ทำไมจะได้
โอเค นี่เลยทุกคนเมนูเฮาที่เฮาไปเก็บมาเนาะก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะ อันนี้นี่ก็เป็น อันนี้นี่ที่เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นนี่เนาะก็คือน้องไมเจียลวกข้าวปุ้นก่อนเนาะแล้วเฮาก็มาลวกผักแล้วก็เลยคั่วเลยมันก็เลยมีติดเนาะทุกคนเนาะก็นี่เลยเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นเมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟเนาะทุกคน น้องไมกิ้งอันนี้น้องไมกิ้งใส่ย่างลงไปได้นี่
เราจะเกลือเป็นนัวกับมะเขือกับ น้ำมัน
เกลือเป็นนัวมะเขือแล้วก็น้ำมันเนาะ
แล้วก็ตัวหลัก
แล้วตัวตัวหลักก็คือผักนี้เนาะทุกคนก็คือคล้ายๆกับคั่วผักค่ะแหละเมนูเห็ดเนาะซีมไปละ ก็แซ่บเนาะทุกคนแต่ว่าแกแก่ไปน้อยนึงเนาะมันก็เลยเป็นแข็งๆแต่ก็แซ่บเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องฟาร์มเองก็สิขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หลายๆนะ <laughs> กินว่าจัน โอเคนะนี่น้องไมเจียซีมก่อน ซีมแล้วลองลองเบิ่งเป็นอะไร เป็นแบบใดรสชาติแซ่บคือเจ้าเฮ็ดบ่น้องไมกิ้งเฮ็ด
ถ้าเกิดเนี่ยไป
เป็นแบบใดไมกิ้งแซ่บ
เนื้อเราเองช่วงเด้อ
<laughs>
ไม่เจียวว่าแซ่บแต่ว่ามันคือ ว่าเราเราไปยัง
ช่วงนี้ว่านตีไหมเจ๊ย
มอง
<laughs> โอเคเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายสบายดีเนาะ
เอ้ยข้อแต่แต่นำมันแต่ด้วยเราเล่าอ่ะ เราด้วยเดี๋ยวเอ้ย cái chỗ này màเจ๊มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวข้างเนี่ยแต่ก็จะ